หรือว่า เราเจริญมรรคแปดเนี่ยซึ่งย่อมาเหลือสองคือ สมถะกับวิปัสสนา เพราะขณะที่เราเจริญสมาธิเนี่ย กายก็ไม่ได้ผิดวาจาก็ไม่ได้ผิด ดังนั้นศีลเนี่ยครบโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปวิ่งไล่แต่ละข้อ หรือมรรคแปดเนี่ยเราจำไม่ได้ทุกข้อเราก็หยิบข้อเดียวเลย อย่างเช่นสัมมาสังกัปปะอย่างเงี้ยนะทิ้งความคิดอกุศลเรื่อยๆนะ มีอกุศลเกิดขึ้นมาในใจเราก็คอยละคอยทิ้ง ความเพียรของเขานั้นเป็นสัมมาวายามะละเป็นความเพียรที่ถูก สติของเขาก็ถูกซึ่งสติเปรียบเหมือนนายทวารประตู ที่คอยดูว่าคนร้ายจะเข้าเมืองไหมนะ ถ้ามีคนร้ายอ่ะรู้จักก็ไม่ให้เข้านะอนุญาตให้คนดีเข้า อกุศลมาเราก็ไม่อนุญาตให้เข้ามาในใจเราไม่ผูกติดกับอารมณ์นั้นไป อนุญาตแต่อารมณ์ที่ดีๆเข้ามาอย่าง